กลางซอยเล็กๆ ในชุมชนแออัดที่แออัดไปด้วยบ้านไม้เก่าๆ และเสียงผู้คนจอแจมีเด็กสองคนพี่น้องนั่งหลบแดดอยู่ใต้ชายคาของร้านขายของชำแห่งหนึ่ง พี่ชายชื่อวุฒิอายุ 13 ปีส่วนน้องสาวชื่อ แวว อายุเพียง 9 ขวบทั้งคู่เป็นเด็กกำพร้าอาศัยอยู่ในห้องเช่าผุๆพังๆที่แทบไม่มีข้าวของอะไรเลย แม่ของพวกเขาเสียไปตั้งแต่แววยังเล็กพ่อที่ติดเหล้าก็หายไปจากชีวิตนานหลายปีแล้ว ทุกวันนี้วุฒิต้องออกหางานรับจ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังชีวิตพวกเขาสองคน ขณะที่แววแม้อายุยังน้อยแต่ก็ต้องช่วยพี่ชายทำงานเช่นกันเช่นเก็บขวดพลาสติกมาขายหรือช่วยปัดกวาดร้านอาหารเล็กๆแลกกับข้าวหนึ่งมื้อ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทั้งสองต้องดิ้นรนเอาตัวรอด พี่วุฒิวันนี้เราจะกินอะไรดี แววเงยหน้าถามพี่ชายน้ำเสียงเจอความหิว วุฒิมองลงไปในมือของตัวเองเหลือเงินอยู่แค่ 20 บาท เดี๋ยวพี่ไปดูแถวตลาดก่อนถ้าร้านไหนเขาให้ช่วยยกของได้พี่อาจได้ค่าแรงเพิ่ม แววพยักหน้าแม้ในใจจะรู้ว่าทุกวันพี่ชายก็พูดแบบนี้เสมอและหลายครั้งก็กลับมามือเปล่า วุฒิพาแววเดินไปตามตลาดสดหวังว่าจะมีร้านค้าใจดีให้โอกาส แต่เดินไปเกือบชั่วโมงก็ไม่มีใครจ้างมีแต่คนโบกมือปฏิเสธ วันนี้โชคไม่ดีเลยแฮะวุฒิถอนหายใจ แววเองก็เริ่มเหนื่อยและหิวจนท้องร้องแต่ก็ไม่ปริปากบ่น ทันใดนั้นสายตาของวุฒิก็ไปสะดุดเข้ากับชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่กำลังหิ้วถุงของหนัก วุฒิรีบเข้าไปช่วยโดยไม่รอให้เขาขอร้อง ให้ผมช่วยนะครับ ชายคนนั้นดูตกใจแต่ก็พยักหน้าอย่างงุนงง เออก็ได้ช่วยยกไปที่รถฉันหน่อย วุฒิช่วยยกของไปถึงรถกระบะเก่าๆที่จอดอยู่ริมถนน เมื่อเสร็จงานชายคนนั้นควักแบงค์50 บาทส่งให้ ขอบคุณนะไอ้หนูเอาไปกินข้าวซะ วุฒิยกมือไหว้ขอบคุณรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าเป็นครั้งแรกของวัน แววเห็นเงินก็ดีใจกระโดดโลดเต้นเย่ วันนี้เรามีเงินซื้อข้าวกินแล้ว แต่ก่อนที่วุฒิจะพาน้องไปซื้อข้าวสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นคุณยายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมทาง ยายแก่จนหลังค่อมเสื้อผ้าที่ใส่ก็ขาดรุ่งริ่งดูเหมือนจะเป็นขอทาน วุฒิลังเลมองเงินในมือแล้วหันไปมองน้องสาว แววเองก็เห็นภาพนั้นเธอจับแขนพี่ชายเบาๆแล้วพยักหน้า แบ่งให้ยายหน่อยก็ได้พี่วุฒิ วุฒิพยักหน้าเดินเข้าไปหายายแล้วหยิบเหรียญ10 บาทวางลงบนมือของแก ยายเงยหน้าขึ้นมองน้ำตาคลอเบ้า ขอบใจนะลูกขอให้พวกเองโชคดี แม้เงินจะลดลงแต่หัวใจของพี่น้องสองคนกลับรู้สึกอิ่มขึ้นอย่างประหลาด วุฒิจูงมือน้องสาวไปซื้อข้าวแกงหนึ่งห่อแล้วแบ่งกันกินใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างตลาด รสชาติของข้าวแกงในวันนี้ดูจะอร่อยกว่าทุกวัน แต่เส้นทางชีวิตของสองพี่น้องกำพร้ายังอีกยาวไกล หลังจากวันนั้นสองพี่น้องยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมตื่นเช้ามาก็ต้องหาทางหาเงินให้ได้มากพอสำหรับข้าวแต่ละมื้อ วุฒิตื่นแต่เช้าออกไปเดินงานเหมือนทุกวันส่วนแววก็เก็บขวดพลาสติกไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า วันนี้โชคเข้าข้างนิดหน่อยร้านขายของชำใกล้ห้องเช่าขอให้วุฒิช่วยยกของขึ้นชั้นได้ค่าจ้างมา 30 บาท ส่วนแววเก็บขวดได้เยอะกว่าปกติขายได้ 15 บาท เงินรวมกันเป็น 45 บาทมากพอจะซื้อข้าวกินได้หนึ่งมื้อกับน้ำขวดเล็กๆ ตอนเที่ยงวุฒิพาแววเดินไปตลาดเพื่อหาของกินทั้งคู่เลือกซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งเพราะอยู่ท้องนาน กินให้อิ่มก่อนนะเดี๋ยวบ่ายพี่จะลองไปเดินหางานอีก วุฒิพูดขณะเคี้ยวข้าว พี่วุฒิหนูอยากเรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นบ้าง แววพูดขึ้นมาลอยๆ วุฒิชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะฝืนยิ้ม เดี๋ยวพี่หาทางให้แววได้เรียนนะแต่ตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อน ช่วงบ่ายวุฒิเดินไปหางานในละแวกใกล้ๆแต่ก็ยังไม่มีใครรับ เขาเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางเห็นป้ายรับสมัครเด็กเสิร์ฟ รีบเดินเข้าไปถามเจ้าของร้านซึ่งเป็นลุงอายุประมาณ 60 ลุงครับรับเด็กเสิร์ฟอยู่ใช่ไหมครับผมทำได้นะวุฒิพูดอย่างกระตือรือร้น ลุงเจ้าของร้านมองเขาขึ้นลงก่อนจะส่ายหน้าไม่เอาหรอกเอ็งเด็กไปทำได้ไม่นานก็ลา วุฒิหน้าเสียพยายามอ้อนวอน ผมทำได้นะลุงผมต้องการงานจริงๆลุงถอนหายใจก่อนจะยื่นข้อเสนอ เอางี้ถ้าเอ็งมาล้างจานช่วงเย็นๆข้าจะให้ค่าจ้างวันละ50 บาทสนใจไหม วุฒิรีบพยักหน้าทันทีนี่เป็นโอกาสที่เขารอมานาน ขอบคุณมากครับลุงผมจะมาทำงานตรงเวลาแน่นอน เย็นวันนั้นวุฒิรีบกลับไปบอกข่าวดีกับแวว พี่วุฒิจะได้งานแล้วเขาพูดด้วยรอยยิ้ม แววตื่นเต้นดีใจแม้จะเป็นแค่งานล้างจานแต่ก็เป็นเงินที่แน่นอน ดีจังเลยพี่อย่างน้อยพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องข้าวแล้ว แต่ชีวิตไม่เคยง่ายอย่างที่คิด คืนนั้นฝนตกหนักห้องเช่าของพวกเขาหลังคารั่วน้ำไหลลงมาเปียกที่นอนเก่าๆ แววนั่งกอดเข่าตัวสั่นเพราะความหนาว วุฒิพยายามหาถังมารองน้ำฝนแต่ก็ช่วยอะไรไม่มาก ทั้งสองนั่งมองกันเงียบๆใต้แสงเทียนเล่มเล็กๆที่ริบหรี่ แม้จะลำบากแค่ไหนแต่พวกเขาก็ยังมีอีกคนเป็นกำลังใจ แต่โลกนี้ไม่ได้ใจดีกับทุกคนเสมอไป ชีวิตของสองพี่น้องกำพร้ายังเต็มไปด้วยบททดสอบที่รออยู่ข้างหน้า เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากฝนตกหนักทั้งคืนน้ำขังอยู่ในห้องเช่าของวุฒิกับแววพื้นเปียกแฉะจนต้องใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ดหลายรอบก็ไม่แห้ง เสื้อผ้าของทั้งคู่ก็เปียกหมดเหลือแต่ชุดเก่าที่พอจะแห้งให้ใส่ออกไปข้างนอกได้ พี่วุฒิวันนี้พี่ต้องไปทำงานวันแรกใช่ไหมแววถามพลางบิดผ้าเปียกออกจากกะละมังน้ำ ใช่ตอนเย็นพี่ต้องไปล้างจานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ตอนนี้พี่จะออกไปหางานเพิ่มก่อนเผื่อโชคดี แววพยักหน้าก่อนจะหยิบถุงขวดพลาสติกออกจากห้องเช่า งั้นหนูไปเก็บขวดก่อนนะเดี๋ยวตอนเที่ยงมาเจอกันที่เดิม ทั้งสองแยกย้ายกันไปดิ้นรนตามแบบของตัวเอง วุฒิเดินหางานอยู่พักใหญ่แต่ก็ยังไม่มีใครจ้างเช่นเคย เขาเดินผ่านหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเห็นพนักงานร้านเบเกอรี่กำลังยกของลงจากรถ เขารีบตรงเข้าไปหา พี่ครับให้ผมช่วยไหมครับ ผมยกของเก่งนะ พนักงานร้านหันมามองก่อนจะยิ้มให้ช่วยได้ก็ดีเลยน้องตัวเล็กแต่ดูมีแรงนะ วุฒิรีบช่วยยกถาดขนมกล่องแป้งและอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปในร้าน แม้จะหนักจนเหงื่อท่วมตัวแต่เขาก็ไม่ปริปากบ่น เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยพี่พนักงานหยิบแบงค์20ส่งให้ขอบใจมากเอาไปซื้ออะไรกินนะ ขอบคุณครับ วุฒิไหว้แล้วรีบเดินออกไปหัวใจพองโตแม้ได้เงินมาไม่มาก เขาเดินไปร้านสะดวกซื้อขนมปัง2ชิ้นกับน้ำขวดเล็กๆแล้วรีบไปหาแววที่ตลาด เมื่อเจอกันเขายื่นขนมปังให้น้องกินก่อนนะพี่พอมีเงินเหลือจากช่วยยกของ แววรับมาแล้วกัดคำโตรอยยิ้มสดใสประดับอยู่บนหน้า พี่วุฒิหนูเก็บขวดขายได้ตั้ง15 บาทนะเธอพูดด้วยความภาคภูมิใจ ดีมากเลยน้องพี่วุฒิลูบหัวแววอย่างเอ็นดู ทั้งสองกินขนมปังและดื่มน้ำอย่างอร็ดอร่อยแม้จะเป็นอาหารง่ายๆแต่สำหรับพวกเขามันมีค่ามาก ตกเย็นวุฒิไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตามนัด ลุงเจ้าของร้านสั่งให้เขาล้างจานกองโตจนมือเปื่อย แต่เขาก็กัดฟันทำงานจนจบไม่ปริปากบ่น พอถึงเวลาค่ำลุงยื่นเงิน50 บาทให้ ขอบใจเองนะไอ้หนูถ้าพรุ่งนี้มาได้อีกก็มาละขอบคุณครับลุง ผมจะมาตรงเวลาแน่นอน วุฒิรับเงินมาด้วยความดีใจ เขารีบกลับห้องเช่าเห็นแววนั่งรออยู่ที่หน้าห้อง พี่วุฒิได้เงินแล้วเหรอ แววถามอย่างตื่นเต้น ได้สิ พรุ่งนี้พี่ก็ยังมีงานทำต่อด้วย ทั้งสองหัวเราะด้วยความสุขแม้จะเหนื่อยแต่พวกเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีหวังขึ้นมาเล็กน้อย แต่โลกนี้ไม่ได้ให้ความเมตตากับคนทุกคนเสมอไป ขณะที่พวกเขากำลังมีความหวังชะตากรรมบางอย่างก็กำลังรออยู่ที่ปลายทาง คืนวันนั้นอากาศเย็นผิดปกติลมแรงพัดกระแทกห้องเช่าจนประตูไม้เก่ากึกกักไปมา วุฒิและแววนั่งกอดเข่าอยู่ในห้องมืดมืดมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างนอกที่ลาดผ่านหน้าต่างพอให้มองเห็นกันได้ พี่วุฒิหนูหนาว แววซุกตัวเข้าไปหาพี่ชาย พี่ก็หนาวแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะลองหาขยะพวกผ้าเก่าๆมาทำผ้าห่มนะ วุฒิลูบหัวน้องเบาๆ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะหลับเสียงเคาะประตูดังขึ้น ปัง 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 วุฒิสะดุ้งแววรีบขยับเข้ามาใกล้พี่ชาย ใครอะพี่ เสียงของแววสั่นเครือ ไม่รู้ เดี๋ยวพี่ไปดู วุฒิลุกขึ้นอย่างระแวดระวัง เขาค่อยๆแง้มประตูออกแล้วต้องชะงักเมื่อเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ชายคนนั้นสวมเสื้อแจ็คเก็ตเก่าๆหนวดเครารุงรังดวงตาลึกโหลเหมือนคนอดนอนมานาน วุฒิใช่เอ็งหรือเปล่า เสียงแหบวุฒิมองพ่ออย่างจับสังเกตก่อนจะพูดขึ้น พรุ่งนี้พ่อจะทำยังไง ถ้าหางานไม่ได้จะอยู่เฉยๆนั้นเหรอ พ่อจะหาต่อ พ่อจะไม่ทำผิดซ้ำอีก พ่อพูดเสียงหนักแน่น แต่ลึกๆแล้ววุฒิรู้สึกว่าพ่อมีบางอย่างปิดบังไว้ และชายที่พ่อเจอในซอยนั้น เป็นใครกันแน่ เขาต้องจับตาดูให้ดี เพราะถ้าพ่อคิดจะย้อนกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม เขาจะไม่ยอมให้พ่อทำลายชีวิตเขาและแววอีกเป็นอันขาด คืนนั้นวุฒิแกล้งทำเป็นหลับแต่เขาแอบจับตาดูพ่ออยู่เงียบๆ พ่อนั่งนิ่งอยู่ตรงมุมห้องสายตาดูลังเลสองมือกำแน่นเหมือนคนกำลังคิดหนัก ไม่นานนักพ่อก็ลุกขึ้นเดินออกจากห้องเช่าไป วุฒิลืมตาขึ้นทันทีหัวใจเต้นแรง พ่อไปไหน ตอนนี้มันดึกแล้ว เขาพึมพำเบาๆ เขาหันไปมองแววที่หลับสนิทก่อนจะตัดสินใจเดินตามพ่อไปเงียบๆ พ่อเดินลัดเลาะไปตามตรอกซอยจนถึงตลาดเก่าแห่งหนึ่งที่ตอนนี้เงียบสงัด เขาหยุดยืนอยู่ตรงมุมมืดก่อนที่ชายคนเดิมที่เคยทักเขากลางวันจะเดินเข้ามาหา ไงไอ้เปีย เปลี่ยนใจหรือยัง ชายคนนั้นพูดพลางหยิบถุงพลาสติกออกจากกระเป๋าเสื้อ วุฒิที่แอบมองอยู่ไกลๆเบิกตากว้างทันทีเขาจำได้ว่าถุงแบบนั้นคืออะไร เป็นถุงยาที่พวกติดยาใช้กัน พ่อเม้มปากแน่นมือสั่นเล็กน้อยเขามองถุงนั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ ข้าเลิกแล้ว โธ่เว้ย ไม่เอาหน่อยเหรอวะ ของใหม่โคตรแรงแค่ลองทีเดียวก็ลืมทุกปัญหาไปได้เลย ชายคนนั้นโน้มน้าว พ่อกลืนน้ำลายเหมือนกำลังต่อสู้กับตัวเอง วุฒิกำหมัดแน่นรู้สึกทั้งโกรธทั้งผิดหวัง แต่ก่อนที่พ่อจะตัดสินใจทำอะไรเขาก็รีบก้าวออกมาจากที่ซ่อน พ่อ พ่อสะดุ้งหันขวับมาทันที ชายขายยาก็ชะงักมองวุฒิด้วยสายตาระแวง ไอ้หนูคนนี้ใครวะ ลูกเอ็งเหรอ พ่อกลืนน้ำลายรีบปัดมือชายคนนั้นออก ไปให้พ้นเถอะข้าไม่เอาแล้ว ชายคนนั้นทำเสียงจิจะก่อนจะถุยน้ำลายลงพื้น เออถ้าเปลี่ยนใจก็มาหาข้าได้ตลอดละกัน เมื่อชายคนนั้นเดินจากไปวุฒิมองหน้าพ่ออย่างกดดัน นี่พ่อจะกลับไปยุ่งกับของแบบนั้นอีกเหรอ พ่อก้มหน้าสีหน้ารู้สึกผิด พ่อแค่เผลอคิดถึงมัน แต่พ่อไม่ได้แตะมันเลยนะ วุฒิถอนหายใจแรงดวงตาสั่นไหวด้วยความผิดหวัง พ่อจะให้ผมเชื่อได้ยังไง พ่อหายไปตั้งหลายปีเพราะติดเหล้าติดการพนันติดยา แล้ววันนี้พ่อกลับมาแต่ก็ยังไม่พ้นจากมัน พ่อเม้มปากแน่นพยายามเอื้อมมือมาจับไหล่วุฒิแต่เขาถอยออก ผมให้โอกาสพ่อ แต่พ่ออย่าทำให้ผมเสียใจ พ่อถอนหายใจยาวสายตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด พ่อรู้ พ่อจะไม่ทำอีกแล้ว แต่ในใจของวุฒิยังมีแต่ความไม่ไว้ใจเต็มไปหมด พ่อจะเปลี่ยนไปจริงๆ หรือแค่พูดให้เขาสบายใจเท่านั้น เขาต้องจับตาดู และหาทางปกป้องแววให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร เช้าวันรุ่งขึ้นบรรยากาศในห้องเช่าตึงเครียดกว่าปกติ วุฒิแทบไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่กลับมาจากเมื่อคืนเขายังคงสงสัยและระแวงพ่ออยู่ แววที่ไม่รู้เรื่องเมื่อคืนมองทั้งสองคนอย่างงุนงง เป็นอะไรไปเหรอพี่วุฒิพ่อ เธอถามเบาๆ วุฒิส่ายหน้า ไม่มีอะไรรีบกินข้าวเถอะ แววมองทั้งคู่ด้วยความไม่สบายใจแต่ก็ไม่ได้ซักไซ้ต่อ หลังจากกินข้าวเสร็จวุฒิก็ออกไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนเคย ส่วนแววกับพ่อก็ไปช่วยกันเก็บขวดขาย แต่ในใจของวุฒิยังคงเต็มไปด้วยความคิดสับสน เขาอยากเชื่อว่าพ่อเปลี่ยนไปแล้วแต่ก็กลัวว่าเขาจะกลับไปเป็นคนเดิมอีก ถ้าพ่อกลับไปยุ่งกับสิ่งไม่ดีอีกล่ะ แล้วแววจะเป็นยังไง ช่วงบ่ายวุฒิกำลังช่วยล้างชามอยู่หลังร้านทันใดนั้นก็มีเสียงเอะอะดังขึ้นหน้าร้าน ปล่อยฉัน ฉันบอกว่าไม่มีเงิน เสียงพ่อของเขาดังขึ้น วุฒิสะดุ้งรีบเช็ดมือแล้ววิ่งออกไปดู ภาพที่เห็นทำให้เขาใจหล่นวูบ พ่อของเขากำลังถูกชายร่างใหญ่สองคนจับแขนแน่น ชายคนนั้นพูดเสียงกร้าว ไม่มีเงิน แล้วไอ้หนี้เก่าๆที่ติดไว้ละ 5,000 บาทจำได้ไหม พ่อหน้าซีดพยายามดิ้นหนี ฉันไม่มีจริงๆ ชายคนนั้นกระชากพ่อจนล้ม มึงหนีหายไปตั้งหลายปีคิดว่าพวกกูจะลืมเหรอ วุฒิยืนตัวแข็งเหงื่อซึมเต็มมือ พ่อเป็นหนี้จริงๆ แล้วพวกนี้มาทวงหนี้ถึงที่นี่ ทันใดนั้นเองแววที่เดินกลับจากร้านของเก่ามาพอดีเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอร้องเสียงหลง พ่อ พ่อเป็นอะไรไหม ชายทวงหนี้หันไปมองแววก่อนจะหัวเราะเหี้ยมเหี้ยม เออลูกมึงเหรอ ถ้าไม่มีเงินใช้หนี้ก็ให้เด็กนี่ไปขอข้าววัดกินแทนก็แล้วกัน วุฒิกำหมัดแน่นโกรธจนตัวสั่น อย่ามายุ่งกับน้องกู ชายคนนั้นหัวเราะเยาะนั้นก็หาเงินมาจ่าย5,000ไม่งั้นพ่อมึงเจอดีแน่ วุฒิหันไปมองพ่อที่นั่งก้มหน้าตัวสั่น เขารู้ทันที ว่าทางข้างหน้ามันมืดมนกว่าที่คิด เงิน5,000พวกเขาจะหาได้จากไหน พ่อจะรอดจากพวกเจ้าหนี้ไหม และชีวิตของเขากับแวจะเปลี่ยนไปขนาดไหนเพราะเรื่องนี้ วุฒิมองพ่อที่นั่งตัวสั่นมือกำแน่นอย่างจนตรอกแววเองก็ดูหวาดกลัวจนหน้าซีด 5,000 บาทสำหรับคนอื่นอาจไม่มากแต่สำหรับพวกเขามันคือเงินที่หาแทบไม่ได้เลย ชายทวงหนี้ยืนกอดอกหัวเราะเยาะพวกมึงมีเวลา3 วันหาเงินมาให้ครบไม่งั้นพ่อมึงโดนหนักแน่ พูดจบเขากระชากคอเสื้อพ่อหนึ่งทีก่อนจะปล่อยให้ล้มลงกับพื้นแล้วเดินจากไป วุฒิรีบเข้าไปพยุงพ่อขึ้นมาแววเองก็น้ำตาคลอ พ่อ ทำไมพ่อถึงเป็นหนี้เขาเยอะขนาดนี้ แววถามเสียงสั่น พ่อก้มหน้าหลบสายตาพ่อ พ่อเคยเล่นพนันเมื่อก่อนหนี้ก้อนนี้มันยังตามมาหลอกหลอน วุฒิถอนหายใจหนักเขารู้สึกทั้งโกรธและสิ้นหวัง แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาจะมาต่อว่าพ่อเขาต้องคิดว่าจะหาเงินยังไง3 วันแห่งความกดดัน วันแรกวุฒิทำงานล้างจานเหมือนเมินเดินพยายามขอเบิกล่วงหน้าแต่ลุงเจ้าของร้านก็ช่วยได้แค่200แววเก็บขวดขายได้เพิ่มอีก50 บาท พ่อเองก็พยายามออกไปหางานทำแต่ไม่มีใครรับคนที่ไม่มีหลักแหล่งแบบเขา วันที่สองวุฒิพยายามหางานเสริมเดินไปตามตลาดขอช่วยยกของล้างรถทำได้แค่วันละไม่กี่ร้อย เงินที่พวกเขารวมกันได้ยังไม่ถึง1,000 บาทด้วยซ้ำ วันที่สามวุฒิเริ่มสิ้นหวังขณะที่แววก็นั่งกอดเข่าน้ำตาคลอ เราหาเงินไม่ทันแน่ๆพี่วุฒิทำไงดี พ่อที่นั่งเงียบมาตลอดลุกขึ้นยืนอย่างแน่วแน่ พ่อจะไปหาไอ้พวกนั้นเอง พ่อจะทำอะไร วุฒิถามอย่างตกใจ พ่อกำหมัดแน่น พ่อเป็นคนก่อปัญหาเองพ่อจะไปคุยกับมัน วุฒิพยายามห้ามแต่พ่อก็เดินออกจากห้องไปเขากับแววจึงรีบตามไปด้วย เผชิญหน้ากับเจ้าหนี้ พ่อเดินไปหาพวกทวงหนี้ที่ซ่อนตัวอยู่ในโกดังร้าง ชายร่างใหญ่สองคนยืนกอดอกมองพ่ออย่างเย้ยหยัน ว่าไงไอ้เปียก เอาเงินมาคืนได้หรือยัง พ่อสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดด้วยเสียงหนักแน่น ฉันไม่มีเงินแต่ฉันขอแลกกับอย่างอื่น ชายคนนั้นโห่ระเสียงดัง โอ้โหมยมีเงินแล้วจะแลกกับอะไร หรือจะให้ข้ามือขาดไปข้างหนึ่ง พ่อส่ายหน้าก่อนจะคุกเข่าลงกับพื้น ฉันขอให้แกปล่อยลูกๆฉันไป ฉันยอมแลกชีวิตตัวเองกับหนี้ก้อนนี้ วุฒิกับแววเบิกตากว้างพ่อ ไม่ได้นะ ชายเจ้าหนี้ขมวดคิ้วอะไรนะ จะให้กูยกหนี้แลกกับชีวิตมึง พ่อพยักหน้าดวงตาแน่วแน่ พวกมันไม่เกี่ยวถ้าจะเอาอะไรเอากับฉันคนเดียว ชายเจ้าหนี้มองพ่อครู่หนึ่งก่อนจะโห่เราะหยันหยัน โธ่เวย มึงมันน่าสมเพชจริงๆ เขาหันไปสั่งลูกน้อง ปล่อยพวกมันไปซะหนี้แค่นี้ไม่คุ้มให้กูเปื้อนมือหรอก พูดจบเจ้าหนี้ก็เดินจากไปทิ้งให้พ่อวุฒิและแววยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ บทเรียนของพ่อ เมื่อกลับถึงห้องเช่าวุฒิมองพ่อด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เขาไม่คิดว่าพ่อจะยอมแลกชีวิตเพื่อพวกเขาจริงๆ พ่อ วุฒิพูดเสียงเบา พ่อหันมามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด พ่อเคยเป็นคนเลว พ่อทำผิดพลาดแต่พ่อจะไม่หนีอีกแล้ว วุฒิพยักหน้าก่อนจะพูดออกมาเบาๆ พ่อ ถ้าพ่ออยากเริ่มต้นใหม่จริงๆ ก็ต้องเลิกทุกอย่างแล้วเริ่มจากศูนย์กับเรา พ่อพยักหน้าช้าๆดวงตาแน่วแน่ พ่อจะทำให้ได้ แววรีบเข้าไปกอดพ่อน้ำตาไหลออกมา พ่อสู้ๆนะหนูกับพี่วุฒิจะอยู่กับพ่อเอง จากวันนั้นพ่อเริ่มต้นใหม่จริงๆ เขาพยายามหางานทำและค่อยๆกลับมาเป็นพ่อที่ดี ส่วนวุฒิและแววก็ยังคงสู้ชีวิตต่อไป แม้จะลำบากแต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกแล้ว จบบริบูรณ์